มันจะได้กินง่ายๆ คนดูสิ อืม สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีก้อย Channel คือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ก้อยพามากินกั้งดองซีอิ๊วจ้า แล้วก็แซลมอนดองซีอิ๊วจ้า ก็สิมี เครื่องเคียง อ่า แครอท อยากอายกล้องจักเป็นแนวใดจ้ะ บักแตงจ้า แล้วก็ สาหร่ายจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดยั่วๆจ้า มีข้าวสวยร้อนๆเด้อจ้า บ่กินบ่ได้จ้า เดี๋ยวสิเจ็บท้อง มาจ้ะ เชิญแซ่บนำกัน แบบก็ถ่ายโดดแล้วเดะ แต่เป็นหยังคือยังแบบ เออยังเขินกล้องอยู่ อืม ติดใจน้ำดอง แซ่บน้ำดอง กะครั้งแรกเด้อจ้ะที่แบบ กินกั้งดอง กั้งดอง อัน กั้ง เป็นกั้งเนื้อเด้อจ้ะ บ่แม่นกั้งไข่ เขาบอกมาดอกเด้อจ้ะ อืม แกะก็ บ่ค่อยเป็นดอกจ้ะ อืม อร่อย อืม ได้หยังกินแน่นอจ้า แซลมอนยั่วๆจ้า อื้อหือ น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อันนี้คือเขาแกะมาให้ก้อยเลยเด้อจ้ะ ก้อยบ่ได้แกะเอง เขาแกะมาให้ ก้อยก็เที่ยแรกเนาะจ้ะที่กินกั้ง ก็สิแบบ กินบ่ถูก บ่ได้ศึกษาวิธีกิน แต่แซ่บอีหลีจ้ะ ของโปรดอะ อื้อหือ บ่เคยผิดหวังเลยจ้ะ อื้อหือ ดีนะแบบเอาอันที่เขาแกะให้ ถ้าเอาอันที่แบบบ่ได้แกะแล้วเอามาแกะเองคือสิงานเข้าคักจ้ะ คันกินก็ยังกินบ่เป็นปานใด นี่ก็กระดองสี่ชั่วโมงคือเก่าแล้วจ้ะ อืม อร่อยค่ะ ก็คือแบบ เออ มันก็บ่เป็นจั่งซี้วะ <laughs> มันก็บ่เป็นจั่งซี้ทุกตัววะ <laughs> นี่อยากมันเป็นจั่งซี้เนาะ มันสิได้กินง่ายๆ คนดูสิ อืม แซลมอนนี่คือแบบฉ่ำมาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เหงาอะไรกับสิเสตาเจ้าของนะ <laughs> อืม หวาน ความจริงมันก็ต้องแกะอย่างนี้เนาะ นี่จ้า ก้อยว่ามันแซ่บด้วยจ้ะ ไปลองเบิ่งด้วยจ้ะ อืม กั้งมันบ่ได้โตใหญ่นะก็เลยบ่ได้ดองโดน เพราะว่าก้อยบ่มักเค็ม อันดองดองโดนมันก็สิเค็มมันบ่ล่ะ มันก็เข้าเนื้อเขาโพด ก้อยบ่มัก ก้อยบอกว่ามักแบบใดเราก็เฮ็ดแบบนั้นจ้ะ คือความอร่อยอะนะ คือมันฟินอะ คือแซลมอนมันสดมาก ตั้งหลังหิวน้ำบ่ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แบบ แค่จิ้มน้ำดองก็แซ่บแล้ว กั้งได้หลายอยู่นะ ก็ไม่รู้ได้แบบ เขาขายจั่งใดจั่งซี้เพราะว่าซื้อเทื่อแรกก็เลยแบบรู้สึกว่าคือได้หลายแท้อิหยัง สดจริงๆ สดจังได้หน่อย ไปซื้อกับหม่องมันเถอะค่ะ อร่อย ได้หลายอีหลี บ่รู้ว่าเขาขายเป็นโลหรือเขาขายจั่งใด แต่เขาเฮ็ดไว้ เป็นกอง ไว้เทื่อหน้ามีโอกาสก็สิไปเอา กั้งไข่สิไปลองหาเบิ่งจ้ะ อืม อืม สดชื่นมาก เนื้อมันคือกุ้งเนาะจ้ะ บ่ต่างกันเลย บ่แม่นแข้วข้อยเดะหักว่าหั้นน่ะ อืมบ่แม่นแข้วหนูเดะ แครอทแครอท คลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย